เอ็กโคกูมาแล้วเพื่อนโทษทีเฮียมาวะมาวะ minion วะไม่สนนะกูบุกแล้วเฮียของจริงว่ะอุ้ยมันมันต้องเป็น deck อย่างนี้พลังถึงจะมาว่ะเฮียหก mana หกห้าสามตัว holy shit <laughs> ความพิเศษแมงมุมแปดแปดอ่ะ โอ ที เค แมงมุม
ออฟตัดรุ่นใหม่ Ophtus รุ่นใหม่รุ่นนี้ Spitfire ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่มีห้า Exalted Stainless Steel
ก็สำหรับใครที่กำลังอยากได้ skin เซตใหม่ล่าสุดของ แอล อาร์ นะครับ Star Guardian ที่มันสวยแบบจริงๆ สวยแบบมากๆ สวยแบบเบิ่มๆ นะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปได้ที่ ไลน์ The Hunt Shop หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของเขานะครับ The Hunt Shop ฝากไปอุดหนุนเขากันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อให้ได้สปอนเซอร์ Ozzy ต่อนะ คอนเทนต์ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ตามมาจาก live stream วันเสาร์อาทิตย์ของผมนะ ซึ่งทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะเปิดให้ผู้ชมทางบ้านได้ Request Deck ให้ผมได้เล่นกันนะครับ ก็ Request เกมละ ห้าสิบ บาท รับแค่ สิบ deck ต่อวันเท่านั้นนะครับ มาช้าอดไม่รู้ด้วยนะ ก็ถ้าใครอยากเห็นความฝันเป็นจริง อยากให้ Ozzy จัด deck ให้อยากเห็นไอเดียแปลกๆยังไง ก็ไปเจอกันได้ที่ live stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะ See you เดี๋ยวถัดไปเริ่มมาแล้วความฝันมันเริ่มมาแล้วครับ มันเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของ Rad เรื่องของ Raid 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 of Echoes Raid of Echoes และอ่า Minion และ Minion อ่ะฮะมันเป็นเรื่องของ Raid of Echo และ Minion ที่จะไปให้ถึงความฝันอ่าเรามีวิธีเล่นตัวนี้ไวๆไหมใน Bandle ใน เอส ไอ เราควรคู่กับ Legion อะไรดี คือ Minion มันเป็น Multi Legion อะ Freljord เหรอ Freljord Freljord โอเค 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 ซื้อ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  Ramp mana Into Echo Iceborne Legacy อ่าต้องมีต้องมีต้องมีแพ็กนะครับ Pack Mentality อันนี้นี้น่าจะเป็นการปิดเกมได้นะ แล้วเราเราเล่นกับแมงมุมได้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ามันเล่นกับแมงมุมได้อะใส่พวกแพ็กเกจแมงมุมเข้ามาด้วยดีป่ะ Spider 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 Echo เหมือนเขาทำมาเล่นกับแมงมุมเหมือนกันนะเนี่ย ใน art มีแต่รูปแมงมุม ต้องรอดูนะจะเป็น way ไหนป่ะ Landmark Halo อะ Landmark Halo ได้สามเหรอ มันมันก็ได้อยู่ มันก็ได้อยู่แต่มันแบบ มันจะไปหลายทางเกินไปนะครับเราไปทางเดียวดีกว่าเออแล้วมาเจอพี่เบน เจอพี่เบนเราจะได้เล่น combo หก mana ไหมเนี่ย combo หก mana มันจะเป็นภาพฝันเกินไปพวกเนี้ยเพราะเวนมันจ้องจะเล่นผมอยู่นะ minion minion น้องรัก มือแบบนี้ไกลทำไมอ่ะ ใส่วาฟีดไว้ปิงเซตไม่ดีเหรอ เก็บวาฟีดไว้ปิงเซตไม่ดีเหรอ เจอโมหน้า ตึงๆ
You're looking at Ionia's Chef ten times running.
แม่งเป็นไอโอเนียแม่งมี drop หนึ่งเพิ่มเลือด ชื่ออะไรวะ Choice อะ Momentous Choice
You're up, Chumbucket.
แม่ง drop หนึ่งเพิ่มเลือดสองได้เฮียเราปิงเซตไม่ตาย มาละเอ็กโค แต่มันมันมันก็ต้องทำอ่ะใช่ไหม มันก็ต้องทำอ่ะมีก็มีอ่ะ ว้าไอ้เฮีย top deck ด้วย โอ้โหเฮียเจ็บ โอ้โหเฮียเจ็บ ไอ้เฮียเจ็บไปถึงทรวงใน เจ็บไปถึงทรวงใน ฟัก เฮ้ย จะต้อง combo แล้วป่ะ ต้อง combo แล้วต้อง combo แล้ว เออ ผม combo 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 อย่าอย่ามีอีกตัวได้ไหมโอเค อย่ามีอีกตัวเลย มีภาพเล่นในโคละมีภาพเล่นในโคละครับ Echoes Wrath of the Echoes อืม ทางไหนนี่ละเนี่ยไปทางแมงมุมหรือไปทาง minion ดีวะคือคือ minion minion เราเล่นได้ทีละตัว
Um, Jack said there'd be contenders out here.
ปัญหาของ minion กับ combo เนี่ยนะคือมันมันเล่นได้ทีละตัวเว้ย minion ไม่ลงได้ทีละตัว น้องไอโก้ทำอะไรได้ตอนเพื่อนตายนะครับตอนเพื่อนตัวไหนตายไปใน turn เนี้ยมันจะบวกหนึ่งหนึ่งให้กับ Copy Everywhere ตอน round end เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว minion ขึ้นมาก็เป็นสามสองเลย minion จะได้โตไหมนี่ไม่รู้อ่ะ ถ้าถ้ามันทำอะไรสักอย่างกับไอโก้ผมผมเป็นเจนเลยนะ คุณคุณคุณจะมายุ่งกับไอโก้ผมไม่ได้นะเว้ย
About to reel it in.
คุณคุณไม่มีสิทธิ์นะเว้ย คุณไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องไอโก้ผม โอเคดิกายปู เฮียยากลำบากว่ะความฝัน ทำไมความฝันว่ายากลำบากจังวะ เขามีสิทธิ์อะดิ
That egg!
อ่ะ
Did it move?
เออมือมันเน่าเหรอหรือมันยังไง มารี่เหรอ เฮ้ยไม่ไม่กลัวนะเนี่ย ไม่กลัวนะเนี่ยหน้ากูเหมือนคนกลัวปะเนี่ยเพื่อน
Come on, where's the competition?
ไม่กลัวนะถ้าดูดีๆอ่ะ มันค่อนข้างจะเบาใช้ได้เลย โอ้โหมันลารี่สาม damage เจ็บจังเลย เจ็บจังเลยพี่ชาย ถ้าดูดีๆก็ไม่สนนะ
Pledge yourself to the shadows.
โอเค มันมันมันนับอย่างนี้ไหมสมมุติสมมุติผมเล่นแมงมุมไปก่อนน่ะแล้วมันตีมาแล้วแมงมุมตายอ่ะแล้วผมค่อยเล่นในนี่ทีหลังอ่ะมันมันจะนับไหมวะ นับเนาะ โอเคงั้นผมเสกแมงมุมก่อน
Only the worthy survive.
ไปดิวะ ไปดิวะไอ้เหี้ยไม่สนนะ เพลาวลาลี่กูไม่สนเพื่อน หน้ากูเหมือนคนสนเพลาวลาลี่ปะ นี่ นี่กูมาละกูมาแล้วเพื่อน กูมาแล้วเพื่อนโทษที ไป กูเติบโตละกูเติบใหญ่เฮียบวกกี่ทีวะเนี่ยบวกสองบวกสอง กูไม่สนกูไม่สนกูไม่สน
Fish meat face.
กูไม่สนเพื่อน เป็นเพิ่มเลือดว่ะ เพิ่มเลือดว่ะทุกคน ก็ก็ช่างมันเนาะเดี๋ยวผมผมต้องเปิดมานาไว้ก่อน
Yes, I'm the
ผมต้องเปิดมานาไว้ฟีดก่อนเผื่อไม่มีราลี่ อืม เฮ้ยกูอ่านว่ะเพื่อนโทษที โทษทีเฮ้ยกูอ่านผมผมฟีดเลยนะ คือคือต่อต่อให้มันเปลี่ยนอาวุธได้มันก็แค่หนึ่ง damage อะผมฟีดเลย ไม่หนึ่ง damage ด้วย damage ไม่ขึ้น damage ไม่ขึ้นโอเค แค่วิวสบายแมงมุมกูเท่าไหร่แล้วเนี่ย แมงมุมกูบวกเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพื่อนโทษที
Control.
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
Come closer. I don't bite.
แมงมุมกูบวกเท่าไหร่ละ จะมาวะมาวะ minion วะ minion ก็มาแล้ววะ minion ก็มาแล้วพี่ชาย จอโร่ จะไปเลยปะล่ะ ไปเลยปะล่ะ ไปเลยปะล่ะสนปะล่ะ ไม่สนนะ ไม่สนนะกูบุกแล้ว กูบุกแล้วเพื่อน ที่มึงมุงกูเจ็ดเจ็ดอ่ะมาดิ
We could use a bite.
มาดิ บล็อกไวรูเหรอบล็อกไวรูตายนะ
Not disappoint me.
ที่บล็อกไวรูมันจะตายเอานะพี่ชาย ที่ของจริงว่ะโทษทีว่ะเพื่อน สองใบมีละไม่ไม่ไม่ใช่ดีนายอ่ะถ้าถ้าเป็นดีนายก็จ่ายไปแล้ว มีอะไรอีกมีอะไรก็จ่ายมาพี่ชาย
Punish restraint.
บล็อกไวรูว่ะ เอาไงเอาไง เอาไงเออมันบล็อกไวรูไม่ได้เพื่อนบล็อกไวรูไม่ได้ มันจะตายเอา นี่นี่นี่มันคือพลังของเราอ่ะมันมันต้องเป็นเด็กอย่างนี้พลังถึงจะมาว่ะที่พลังมาแล้ว อ่าโอเค ที่เขาเพิ่มเลือดได้
Not disappoint me.
ไม่ได้บล็อก value ไม่ได้เพื่อนต้องให้บอกกี่ทีเออ บล็อก value ไม่ได้มันจะตาย พี่ชายจะสลับ value อย่างเดียวเลย
Without a sound.
ผมผมไม่กิมนะผมไม่กิมนะ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะมาดิเรื่อยๆอะ มันจะไปไหวได้ยังไงวะเพื่อน พี่โทษทีวะ มันจะไปไหวกองทัพได้ยังไงอะ <laughs> โอเค เฮียเจอ lurker day one กด lurk พวกคุณว่าไงวะ ไม่ใช่ day one day two ละ day two พี่ชาย พี่ชายกด lurk สายผมเหรอ
Lady Elise, where are you? I must get out of here.
ไอซ์บอล ไอซ์บอลเลกาซี่มาแล้ว ได้เวลาแล้วไม่ขอเลิกเล่นไม่น่าไหววะ
In this timeline, we're sure to save Icathia.
ไม่รู้จะการ เลิกได้ไหว ไหม
Please, I have connections!
เจอใบปิงอ่ะ turn หน้าต้องแบบวาฟีสอ่ะ turn หน้าผมไม่มี play เล่นเลยเว้ย ขอวาฟีสหน่อย โอเค อันนี้ก็ไม่ยาก ลงไปแล้ว mana เราเปิด combo ด้วยนะ แต่ก็ไม่ไม่ได้อยาก combo นี่ปะวะ ไม่ได้อยาก combo ตรงนี้ปะวะ แย่ว่ะ open ไหม
See what I've learned?
โอเค อย่างนี้ก็โอเคนะ อย่างอย่างอย่างนี้ผมค่อนข้างรับได้นะครับ เพราะอย่างนี้ผมสามารถบะซึม บะซึม แต่แต่ไม่ตีนะ ไม่ตีเก็บไว้บล็อก เก็บไว้บล็อกนะครับ เดี๋ยวไว้บล็อก turn หน้าเราเล่น Echo ตึงกว่า บล็อก turn หน้าเล่น Echo มันจะตึงกว่า อุ๊ย อุ๊ย อย่า open ได้ไหม อย่า open ได้ไหม อุ๊ย นี่มันเป็นเรื่องของแมงมุมที่เติบโต เป็นเรื่องของแมงมุมที่เติบโต มา กู trade มึงได้ทั้งบอร์ดแล้วเพื่อน ไม่เชื่อเขาก็ trade ผมได้ทั้งบอร์ดเหมือนกันวะถ้าเขาตีมานะ แม่งห้า attack เออ แม่งห้า attack ทุกตัวอยู่ดีอะ แต่แต่ก็โอเคใช่ไหม แต่ก็โอเคอะผม trade Lurker เขาทิ้งได้หมดอะ I'm okay with that turn หน้า turn หน้ายัง Echo ไม่ได้วะ turn หน้าต้อง minion minion แล้วเปิด combo ไว้ เหมือนอันนี้เราเราต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับ combo ไว้ทีหลัง combo ไว้ทีหลังก็ยังไม่สาย Shit Holy shit ไอ้เหี้ย play นี้มันกูดไปว่ะ ไอ้เหี้ยใครจะเปิดก็เปิด combo อ่ะ ใครจะเปิดก็เปิด ไอ้เหี้ย play นี้กูดไป เหี้ยหก mana หกห้าสามตัว หก mana เสกหกห้าสามตัว Holy shit ยังไงยังไง เธอหน้าโดนจอฟิตปะนี่ โดนจอฟิตแย่อยู่นะเธอหน้า ผมกลัวโดนจอฟิต turn หน้าว่ะ เพราะฉะนั้น turn นี้ผมจะตีว่ะ ผมผม force เขามาบล็อกเลยอะ turn หน้าโดนโดนจอฟิตเราเราจะแย่กว่านี้มากอะ
I turn it like so.
ผมยังอยู่ ผมยังอยู่ แต่ไม่รู้จะอีกนานไหม ไม่ไงไม่มีจอฟิตจริง พี่เขามีจอฟิตจริงๆโอ้ยเฮียระเบิด ระเบิดดูไปดูมาเหมือนเด็กเราแพ้ทางแหมมันแพ้อยู่แล้ว มันแพ้อยู่แล้วคุณพี่เลอเกอร์ ไม่ไหวใช่ไหมบล็อกไม่พอไม่มีตัวบล็อกแล้ว <coughs> คุณพี่
See what I've learned?
พี่เลอเกอร์ไป ไปขึ้นไป อืม <laughs> แถมแถมอีกนิดนึงอีกนิดนึง ขออีกนิดนึงมันยังไม่แล้วใจนะครับ ยังไม่แล้วใจขออีกหนึ่งเกม จานนี้เชฟชอบ คุ้มเลยจานนี้ มันติดใจเท่าที เกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้วจริงๆ เกมสุดท้ายแล้วจริงๆครับ ดีครับผม
I must get out of here. I will end their cyclical war.
โอเคโอเค ไม่ให้ปะ ผมว่าไม่ให้นะ ตรงนี้เราเราคุ้มแล้ว
Mother Moon.
คิดว่าเราคุ้มแล้ว
That egg. Did it move?
รอเล่นไนท์บอลเธอหน้า
I will set Past these mortal constraints.
มายัง พิมพ์ได้นะ
We deliver their end.
That weapon calls to me, offering a great hunt.
Indeed, it knows we seek betrayers.
พิมพ์ได้ไม่ให้มันได้นี่นะครับไม่ให้มันได้ลัคกี้ไฟ พิมพ์ต้องไอบอลก่อนวะ ต้องไอบอลก่อนวะ
There is no forgiveness.
สวัสดีแป๊บซี่แม็กครับ ไออาวุธใบนี้ก็เก่งนะเนี่ยเก่งมาก Winging Glaive ที่ว่าราสอัพแล้ว ยังไม่อัพขาดอีกหนึ่งจิ้ม
If I had your power, they would have to listen. They will, if you follow.
เราก็สตองอยู่นะ
There's a price to pay.
<laughs> มันก็สตองใช้ได้อยู่นะตรงเนี้ย
My arrows fly true.
จริงๆ มันก็สตองอยู่นิดนึงอ่ะจริงๆ โอ้ยอย่าแล้วแม่งฟีดได้ถูกตัวเหลือเกิน แม่งฟีดแบบสุ่มใช่ไหมเนี่ย หรือแม่งฟีดแบบออเดอร์วะ ออเดอร์ก็ไม่ใช่ปะ ออเดอร์มันก็ต้องตัวเท่ากันดิ เก่งสุดก็พลังมันเท่ากันหมดอ่ะ
I am more than this. We are more.
That weapon calls to me, offering a great hunt.
Indeed, it knows we seek betrayers.
ถึงเวลาแล้ววะ ถึงเวลาแล้ววะ
That weapon calls to me.
เราเราไปความฝันหรือเราไป value ก่อนวะทุกคน
Indeed.
ไม่ไม่ใช่ความฝันหรือ value เราไปความฝันหรือเราไปปิดเกมวะ อย่าไปปิดเกม ไปปิดเกมสิวะ ไม่มีฟีดอีกใบจบ ไอ้ซาด
I know what we are. Don't test me. Conviction guides my hand.
Another hunt.
เหลือหนึ่งอ่ะ มันก็เหลือหนึ่งอยู่อ่ะ
Easy.
Don't stand against us.
Another hunt. Not much sport.
จะ one เอช พี comeback เหรอ one เอช พี comeback ใส่ผมจริงเหรอ จิ้มเอาทะลุจิ้มยังไงเอามานาเหลือศูนย์ฮัลโหล ฮัลโหล จิ้มยังไงครับมานาเหลือศูนย์ใช่ เสกแมงมุมห้าห้า แบบตุงๆโดนลากตายไหมเนี่ยไม่น่าโดนลากตายได้เนาะเรื่องนี้
Minds are so fragile.
ไม่น่าโดนลากตายแปลว่าอะไรวะ แปลว่าไม่ตายแปลว่าไม่ตาย แปลว่าไม่ตายเพื่อน ไม่ตายไม่ตายเอาอะไรมาตาย
All monsters die.
ไม่มีไม่มีไม่มีภาพตาย แมงมุมตายสามตัวแม่งบวกสามบวกสามเลยวะแม่งบวกทีละหนึ่งใช่ไหม ที่เสียใจว่ะไม่ตึงเลย นึกว่าตายสามตัวบวกสามบวกสาม บวกเท่าไหร่ไม่ชัวร์ เน็กแมงมุมใช่ไหมเชฟเออ minion minion มัน minion มันเล่นยากอะดิเฮ้ยบวกบวกสามใช่ไหมบวกสามบวกสามโอเคบวกสามก็ตึงอยู่จับ Holy shit <laughs> ความพิเศษแมงมุมแปดแปดอ่ะว้า
There's nothing to fear.
มันตึงตึงมันตึงตึงอะ
Hush now.
แล้วมันตึงตึงอะเลย Let's go
Maybe
Let's go
soon.
มันคือเด็กแมงมุมที่ตึงที่สุด <laughs> เทียบปิงหนึ่งเสกแปดแปดอ่ะพวกคุณว่าไงอ่ะแถมแถมอีกเหรอมันแถมอีกเหรอมันจะคุ้มไปหรือเปล่าแต่คือจริงๆก็อยากแถมไม่ใช่เด็กแม่งสนุก อ่ะแถมแถมแถมอีกเกมนึง เกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้วจริงๆเกมสุดท้ายแล้วจริงๆครับแถมอีกเกมนึงนะครับสวัสดีคุณมูมูครับผมที่แถมแถมขนาดนี้ต้องต้องให้ทิปเชฟแล้วนะ ต้องต้องให้ทิปเชฟสักนิดนึงนะครับ เชฟบริการขนาดนี้แล้วเนี่ย ขอทิปสักหน่อย เออเจอเซต จะโดนเซตหย่อเก็บฟีดไหมเนี่ย ไม่เก็บวะ เก็บสองหนึ่งวะ รสชาติมันติดลิ้น เกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้วนะครับ เกมสุดท้ายแล้ว สวัสดีพระควัตนะผม
There's nothing to fear. You're looking at Ione
เกมมันติดใจมากๆอะ ดิ
ten times running. Get her out from the darkness.
เกมสุดท้ายเกมสุดท้ายเกมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นมาท้วงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นมาท้วงเกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้วเมนูมันอร่อยเกินต้านนะเด็บล็อกไหมถ้าไม่บล็อกก็ดีนะไม่บล็อกผมก็ได้บอร์ดกว้างผมผมไม่ได้อยากเล่นการไล่หนึ่ง mana ตอนนี้นะผมอยากเปิด mana วาฟีดไว้ยังไม่เปลี่ยน deck ยังยังนะครับติดใจเกิน <laughs> ติดใจเกินนะครับ เพราะฉะนั้นทิปทิปเชฟด้วยนะครับเชฟขาดทุนโอ้ไม่คุณพี่คุณพี่ไปไหนแล้วเนี่ย deck นี้ของจริงหรือความฝันนะความฝันนะครับ deck นี้โอนโอนเอียงไปทางความฝันนะครับเขาไม่อยู่แล้วเหรอ พี่ชายพี่ชายไปไหน พี่ชายไปไหนครับเก่งเกินว่ะแมงมุม เก่งเกินว่ะเด็กแมงมุม โอ้ shit โอ้ shit here we go
You could use a bite.
แมงมุมกัดสายเนตรกลับมาแล้วกลับมาแล้วเนี่ยกลับมาแล้วเขากลับมาแล้วกลับมาแล้วปะวะ easy win ไอ้เหี้ยต้องต้องเล่นอีกเกมมั้ยเนี่ย
Do bite.
ไอ้เกมนี้นับไหมเกมนี้นับไหมเนี่ย โอ ที เค แมงมุม request ให้โบลดน้ำหนักได้ไหมได้ได้ครับเดือนหน้าว่าจะเปิดหลอดไอ้นี่ลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งไม่ไม่ไม่เอาลู่วิ่งเลยเขาบอกคนน้ำหนักมากไม่ควรวิ่งใช่ไหมเอาเอาไอ้นี่หลอดจักรยานนะครับหลอดจักรยานเดี๋ยวซื้อจักรยานหรือว่าเริ่มลดตั้งนานแล้วไม่ได้ลดเลยวะ สารภาพไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับนันชักก็ยังไม่ได้เล่นเลยนันชักอยู่ข้างหลังนะครับนันชักผมเล่นแล้วเดี๋ยวคุณคุณจะมาหมิ่นนันชักผมไม่ได้เว้ยผมเอาไปเล่นแล้วเอาไปเล่นกับแมวอ่ะแกว่งให้แมวมันข่วน <laughs> กระบองสามท่อนผมเล่นแล้วนะครับเอาไปเล่นกับแมวซื้อตั้งโชว์เท่ๆผมหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ซื้อมาแล้วสัญญาสัญญาสัญญาจะตั้งใจนะครับเปิดหลอดกระบองควงอันนี้สอง